เชอรีนโพสต์ภาพโค้งสุดท้ายก่อนคลอดแฟนๆรอยลโฉม หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ต่างพากันแสดงความยินดีให้กับคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเชอรีนที่จะได้เป็นแม่คนอย่างเต็มตัวโดยมีกำหนดผ่าคลอดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ หลังจากที่เฉลยเพศเป็นลูกสาวชื่อน้องจินเจอร์โดยเชอรีนได้โพสต์รูปภาพครอบครัวโค้งสุดท้ายก่อนคลอดพร้อมเขียนแคปชั่นว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปมันจะไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วนะงานนี้เหล่าแฟนคลับรอยลโฉมน้องจินเจอร์ต่างแสดงความคิดเห็นด้วยความยินดีว่าตื่นเต้นด้วยคุณแม่เชอร์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายินดีด้วยนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจ้าตัวเล็กจะมาแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆครับว่าที่คุณแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากค่ะคุณแม่คุณพ่อน้องต้องคลอดออกมาน่ารักแน่นอนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตื่นเต้นแทนคุณแม่เลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ